สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาใช้ประโยชน์จากปุ๋ยหมักค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นปุ๋ยหมักที่ต่ายได้ตากไว้บนพลาสติกสีขาวนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ต่ายได้ทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะทุกคนนี่ค่ะ ปุ๋ยหมักลักษณะนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตัวนี้แหละเป็นตะกร้าเก่าที่ต่ายได้เทนะคะ นี่ค่ะ นี่ทำปุ๋ยหมักในเข่งแบบนี้เลยนะคะ และทีเนี้ยพวกเศษใบไม้แห้ง พวกพืชสดเนี่ยเขาได้ทำการย่อยสลายแล้วนะคะ หลังจากย่อยสลายเนี่ยต่ายก็ได้เอามาเทมาตากไว้แบบนี้นะคะ พอมาตากเนี่ย ตอนนี้ก็คือตากจนแห้งแล้ว เราก็นำไปใช้ได้ค่ะ ทำไมต้องเอามาตากก่อน เอาไปใช้เลยไม่ได้เหรอ เพราะว่าต้องการหยุดการทำงานของจุลินทรีย์ค่ะ ถ้าพวกจุลินทรีย์ต่างๆ แบคทีเรียต่างๆยังทำงานอยู่ ก็อาจจะมีผลต่อรากพืช รากผักของเราได้นะคะ คือจุลินทรีย์อาจจะไปกัดรากผักต่อนะคะ ทำให้ต้นพืชของเราตาย แล้วก็ได้รับความเสียหายนะคะทุกคน ทีนี้เราก็ต้องตากก่อนค่ะ ตอนนี้แต่ตากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาใช้ประโยชน์จากปุ๋ยหมักในตะกร้าตัวนี้ค่ะ ใครปลูกพืชปลูกผักแล้วเจอปัญหารากลอยแบบนี้บ้างนะคะ เราต้องรีบแก้เลยนะ ไม่อย่างนั้นโรคพืชจะถามหาค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดใดนะคะ นี่ถ้าเจอปัญหารากลอยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือรากเนี่ยเขาออกมาแบบโชว์ให้เราเห็นแบบนี้นะคะ ต้องระวังให้ดีค่ะ ต้องรีบจัดการนะคะทุกคน นี่ รากลอยค่ะ เห็นไหมคะ มันยังมีรากอยู่นะคะ ต้องรีบจัดการเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการกันเลยค่ะ การที่เราจะแก้ปัญหารากลอยเนี่ยนะคะ ทำได้หลายวิธีมากๆค่ะทุกคน บางคนนะคะก็จะเอาดินมากลบนะคะ แบบนั้นก็ได้ หรือบางคนจะเอาปุ๋ยมากลบนะคะ ซึ่งถ้าเป็นปุ๋ยคอกเนี่ยนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะ ไม่อย่างนั้นรากพืชจะได้รับความร้อนจากการที่เรานำปุ๋ยคอกที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักมาประกบชิดแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อต้นพืชได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยรากที่เขาลอยๆมานะ อันนี้เป็นบอนสีนะคะ ทุกคนเกิดแทรกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำการย้ายทีหลังเนาะสำหรับต้นบอนสี เอาละค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงปัญหารากลอยกันต่อค่ะ ก็คือว่าพอเราเจอปัญหารากลอยแบบนี้นะคะ มันเกิดขึ้นได้กับทุกพืชทุกทุกชนิดเลยนะคะ ต้นพืชทุกชนิดเลยที่เราปลูกนะคะ สามารถที่จะเจอปัญหานี้ได้อยู่แล้วนะ แต่ทีนี้ต่ายก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะกลบรากนะคะ อยากจะปิดปัญหารากลอยตรงนี้เนี่ย ไม่แนะนำที่จะให้ใช้ปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักค่ะ เพราะว่าปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักนั้นเขาจะมีความร้อนนะคะ ควรที่จะใช้ปุ๋ยคอกหมัก แล้วก็ไม่ควรที่จะใช้เยอะเกินไป ไม่ควรที่จะใช้ปุ๋ยคอกหมักอย่างเดียวด้วยซ้ำนะคะ แม้แต่กระทั่งว่าการที่เรานำปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วมากลบรากตรงนี้เนี่ยยังไม่แนะนำเท่าไหร่เลย ควรที่จะมีการผสมกับดิน แล้วก็ผสมกับธาตุอาหารอื่นๆด้วยนะคะ ต้นพืชเนี่ยจะได้ไม่รับสารอาหารที่มากจนเกินไปนะคะ แล้วทำให้พืชเนี่ยมีปัญหาตามมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะบำรุงหรือว่าต้องการจะปิดตัวรากลอยนะคะ เราก็ต้องผสมกับดิน ผสมกับอินทรีย์วัตถุอื่นๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะนำปุ๋ยคอกหมักตัวนี้นะคะ ไปกลบรากค่ะ รากของต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ได้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ว่ารากเขาเนี่ยลอยขึ้นมานะคะ คือดินอาจจะลดต่ำลงดินมีการกระจายออกรอบข้าง หรือจากปัญหาใดๆก็ตามนะคะ แต่ว่ารากเราโผล่ออกมาแล้ว เราก็ต้องมีการไปจัดการค่ะ และอย่างที่ต่ายได้แนะนำไปนะคะว่าปุ๋ยที่เราควรที่จะเอามาใช้เนี่ยก็ควรที่จะเป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้วเนาะ ตัวนี้ผ่านการหมักจนย่อยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตากแดดเรียบร้อยแล้ว เอามาใช้ได้เลย เศษใบไม้ที่ยังไม่ย่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า นี่ค่ะ เราตักมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ อย่างที่ต่ายบอกว่าเราไม่ควรที่จะใช้ปุ๋ยอย่างเดียวในการกลบราก เราควรที่จะมีอินทรีย์วัตถุอย่างอื่นด้วยนะคะ วันนี้ต่ายก็จะเสริมด้วยเปลือกไข่นะคะ มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยได้เลยนะคะ เปลือกไข่เนี่ยมีดีมากๆ มีประโยชน์ด้วยค่ะ ผสมเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวต่อมานะคะที่ต่ายจะใช้ค่ะ และตัวต่อมานะคะที่จะใช้ค่ะ ก็คือตัวนี้เลยเป็นถ่านนะคะ ที่ต่ายได้ทำการทุบๆไว้นะคะ แต่พอดีทุบบนพื้นดินนะคะ มันก็จะมีพวกเศษหญ้าแห้งติดมาด้วยนะ นี่ค่ะ จะให้ติดไปเลยก็ไม่เป็นไรนะ พวกเศษหญ้าแห้ง นี่ถ่านค่ะ เอามาใช้ร่วมด้วยนะคะ ก็ใส่ลงไป เสริมธาตุอาหารรองให้กับต้นพืชนะ นี่เห็นไหมคะว่าเราจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพียงอย่างเดียวค่ะ และตัวต่อมาก็คือดินค่ะทุกคน ดินเนี่ยจะต้องเป็นดินที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ ผ่านการปรุงแล้วนะ นี่ในกะละมังนี้เลยเป็นดินที่ปรุงแล้วค่ะ ตักมาใส่เลยร่วมด้วยนะคะ ดินที่เราปรุงเนี่ย แต่ก็ปรุงโดยใช้ตัวเปลือกกล้วยด้วยนะคะ ก็จะมีธาตุอาหารมีเศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆด้วยนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ คือเราจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไปแบบโดยตรงนะคะ เพราะว่ามันกระทบรากพืชโดยตรงเลย เราก็ต้องทำให้เขาแบบว่าอ่อนโยนหน่อยนะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราคลุกเคล้าได้ที่แล้ว เราก็นำไปใส่ได้เลยค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ ดินอร่อยพืชชอบค่ะทุกคน เอาละค่ะ มาที่ต้นพืชของเรานะคะ ที่ต้นมะเขือเทศค่ะ เราก็ตักใส่ไปเลย กลบโดนต้นบอนสีนะคะ นี่เติมดินค่ะ เติมไปเลย บางคนมีกาบมะพร้าวสับนะคะ ที่ผ่านการแช่น้ำแล้วเนี่ยก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เอาเตรียมวัตถุดิบต่างๆ ตามที่ต่ายพาทำในวันนี้ก็ได้ ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ตัวเปลือกไข่ดิน แล้วก็ถ่านค่ะ ถ้าไม่มีถ่านก็ใช้เป็นอย่างอื่นได้นะคะ พยายามเอาของที่เรามีของที่เราหาได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ ทั้งสามกระถางนะคะ เราปิดปัญหาของเขาแล้วนะคะ ปัญหารากลอย เตรียมดินมาพอดีกับสามกระถางเลย ใส่ให้หมดเลยนะคะ นี่ต้นบอนสี อีกสองต้นก็กลบลงไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ใครที่ปลูกพืชปลูกผักแล้วเจอปัญหารากลอยนะคะ ก็ลองแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ดูค่ะ ใครมีคำถามหรือว่าอยากให้ต่ายทำคลิปอะไรนะคะ ก็ส่งคำถามคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ